กับข้าวหลากหลายเมนูกว่า สามสิบ รายการ ตั้งเรียงรายรอลูกค้าแบบนี้มาตั้งแต่เปิดร้านวันแรก จนบัดนี้ สิบเอ็ด ปีแล้ว ถ้าบอกว่ากับข้าวทุกอย่างราคาแค่จานละ สิบ บาท จะเชื่อกันไหมคะ
เจอแล้วค่ะร้านข้าวต้มยาใจที่เขาลือกันทั้งจังหวัดชุมพรเลยนะคะ ว่ากับข้าวแค่จานละสิบบาท แล้วก็อร่อยมากๆด้วย อยู่ตรงข้ามโรงแรมนานาบุรีค่ะ เดี๋ยวต้องไปลองกันนะคะ
ค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน แต่คนเรายังต้องกินต้องใช้ ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ปรับราคาขึ้นตามราคาวัตถุดิบ แต่ที่ร้านข้าวต้มยาใจในตัวเมืองชุมพร ยังคงยืนหยัดราคาเดิม คือกับข้าวจานละ สิบ บาท ซึ่งมีให้เลือกหลายสิบเมนู ยกเว้นกับข้าวที่สั่งพิเศษที่อาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
สั่งผัดพิเศษแบบนี้แค่จานละยี่สิบบาทเองค่ะ
ได้ค่ะต้องขายสวยมาก ค่ะและอีกอย่างหนึ่งวิธีการที่เราตั้ง step อยู่ตรงนี้คือได้ช่วยเหลือระดับรากหญ้า นะคะ ให้รู้สึกว่าคนที่มีรายได้น้อยก็สามารถมาทานได้เงินจะได้เหลือคนมีตังค์ยิ่งกินยิ่งรวยยิ่งกว่าเดิมนั่นคือสิ่งที่เรา ตั้ง concept ของเราไว้แล้วว่าคือช่วยเหลือคนระดับเราเคยจนมาแล้วใช่ไหมคะ เราเคยจนมาแล้วพอจนเสร็จแล้วทำยังไงทำยังไงคนมีสตังค์น้อยนิดเดียวจะกินข้าวแพงๆหรูๆไม่มีเราก็เลยอาศัยว่าอาสาตรงนั้นแค่ว่าคำว่าอาสานะแต่ถามว่าต้นทุนมีไหมมี
ทุกๆเย็น ภาพที่คนชุมพรได้เห็น ก็คือลูกค้าที่แวะเวียนกันมาอิ่มอร่อย ในราคาประหยัด เรียกว่าเป็นขวัญใจของคนทุกวัยเลยค่ะ
ก็อร่อยครับ ราคาถูก สามร้อยเก้าสิบบาท
เดี๋ยวมื้อนี้หนูเลี้ยงเองค่ะ
ภาวิทย์ ไกรเสม ถ่ายภาพ พุธิตา ไกรเสม รายงาน